สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามามาพบมาเห็นในคลิปในวันนี้นะนะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำการพยากรณ์เนาะมาทำการ พยากรณ์ไพ่ยิปซีนะคะ ใน เจ็ดวันนี้เนาะภายในเจ็ดวันนี้ เรื่องใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรื่องใดจะเกิดขึ้นกับคุณนี่เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมเนาะใครตรงหรือใครชื่นชอบยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปพี่นุ้ยด้วยได้นะคะ ภายในเจ็ดวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ โอเค ขอไพ่สามใบ หนึ่ง สอง สามพี่นุ้ยได้ไพ่มาแล้วสามใบนะทุกคนนะคะภายในเจ็ดวันนี้เนาะจะมีเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณนะ นะคะ โอเค โอ้โห ภายในเจ็ดวันนี้นะคุณนะคะคุณจะมีการเดินทางนะพี่นุ้ยเชื่อว่าคนที่เข้ามาพบไม่เห็นในคลิปในวันนี้นะคะไม่ใช่เพราะความบังเอิญเนาะแต่มันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มีพลังงานตรงนะคะที่ เข้ามาพบมาเห็นคลิปของพี่นุ้ยในวันนี้นะคะเนาะ อีกภายในเจ็ดวันนี้ภายในเจ็ดวันนี้นะ พี่นุ้ยว่าคนที่เข้ามาเห็นคลิปในวันนี้จะต้องมีการเดินทาง นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เข้ามาเห็นคลิปพี่นุ้ยนะ คนที่เข้ามาเห็นคลิปพี่นุ้ยอ่ะจะต้องมีการเดินทางภายในเจ็ดวันนะคะหลังจากที่ดูคลิปจากพี่นุ้ยไปเนาะ จะมีเกณฑ์เดินทางนะคะจะมีเกณฑ์เดินทางไปในอ่าไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่แต่คุณจะต้องมีการเดินทางแน่นอนนะคะ และคุณจะได้รับการโอนเงินด้วยโอนเงินมาให้คุณจากทางไหนก็แล้วแต่คุณจะได้รับโชคคุณจะได้รับเงินรับเงินโอนจะมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะเนาะบางคนอ่ะได้เงินมาอาจจะต้องนะคะบางคนได้เงินมาอาจจะต้องอ่าเล่นแร่แปรธาตุตรงนี้หมายถึงอาจจะไปซื้อสิ่งอ่าสิ่งที่ว่าสิ่งใหญ่ๆอสังหาริมทรัพย์หรือเป็น สิ่งของนะคะแปลจากเงินไปเป็นสิ่งของอะไรประมาณนี้เนาะนะภายในเจ็ดวันนี้นะคะคุณมีโปรเจกต์นะคุณมีโปรเจกต์คุณจะมีอะไรที่เข้ามาให้คุณได้ทำได้คิดนะคะมันเป็นพรสวรรค์สำหรับตัวคุณอ่ะคุณอาจจะมีการติดต่อสื่อสารด้านเจรจาการพูดคุยนะนะคะหรือ สิ่งที่คุณกำลังจะคิดว่าคุณจะลงทุนเนี่ยนะคะมันจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ อ่านะ นับตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะนะคะที่คุณดูกับพี่หมอนะภายในเจ็ดวันนะหลังจากที่ดูกับพี่หมอไปอ่ะนะคะที่เข้ามาเห็นมาพบมาเห็นในคลิปในวันนี้นะคุณจะมีการเดินทางคุณจะมีการติดต่อสื่อสารและปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอนะพี่พี่หมอต้องบอกก่อนนะคะไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งเป็นพลังงานโดยรวมพลังงานแรนดอมนะ เอ่อใครบางคนอาจจะมีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้คุณจะคลี่คลายไปในทางที่ดีและใครที่ต้องการที่จะเดินทางเดี๋ยวจะมีเกณฑ์เดินทางนะพี่บอกเลยจะมีการเดินทางแน่นอนนะคะ และใครที่รอข่าว คุณจะได้รับการรอข่าวและเป็นข่าวดีนะ คุณจะได้รับเงินรับโชค รับทรัพย์นะ เป็นเหรียญใหญ่อะคุณอาจจะได้เพชรทอง คุณอาจจะได้เงิน คุณอาจจะได้สิ่งของที่คุณต้องการ สิ่งของที่มีค่า หรือคุณได้เงินมาแล้วคุณเล่นแร่แปรธาตุปรับเปลี่ยนจากเงินไปเป็นสิ่งของ อ่าได้เงินมา เอาไปซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์ เอาไปซื้อเป็น สร้อยเป็นแหวนเจวเวลรี่ นะคะ ตรงนี้เป็นของสิ่งสวยงามหรือเป็นสิ่งของที่มีค่าที่คุณจะต้องนำเงินไปแปลเป็นสิ่งของที่มีค่านั่นเองนะคะเนาะภายในเจ็ดวันนี้นะ มีการได้รับเงินโอน คุณอาจจะได้รับใครอาจจะมีคนอาจจะโอนเงินมาให้คุณนะเนี่ยคุณจะต้องได้รับแน่นอนนะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่เป็นเงินที่อาจจะระบุจำนวนเงินไม่ได้เพราะมันเป็น Ace of Pentacles เป็นหนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญหมายถึงการระบุเป็นจำนวนเงินไม่ได้นะคะเนาะนะคะ คุณจะได้รับการโอนเงินแน่นอนนะใครที่เข้ามาฟังคลิปพี่หมอนะใครรอการโอนเงินคุณจะได้คุณจะได้รับการโอนเงิน คุณจะได้รับเงินนะคะ และใครต้องและใครได้เงินแล้วบางคนอาจจะอยากซื้อเพชรทองของมีค่าเล่นแร่แปรธาตุคุณอาจจะนำเงินที่คุณได้รับมาในสิ่งต่างๆ คุณได้เงินมาคุณอาจจะไปแปลเป็นรูปแบบของสิ่งของข้าวของนะคะ ที่คุณอยากได้เนาะนะคะเอาเป็นว่าเจ็ดวันนี้คุณจะต้องได้เดินทางแน่นอน คุณจะต้องได้รับการโอนเงิน คุณจะต้องได้รับเหรียญคุณจะต้องได้รับเงิน ได้รับโชคแน่นอน ในการติดต่อสื่อสารคุณก็จะประสบความสำเร็จแน่นอน ตรงนี้พี่หมอบอกเลยว่า นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จภายในเจ็ดวันนี้ใครรอคอยอะไรคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นนะคะ แต่แน่ๆเลยคุณคือคุณจะได้ได้เดินทางแน่นอนนะ ใครรอข่าวสาร คุณจะได้รับข่าวสารที่ดี ใครรอการติดต่อ คุณจะได้รับการติดต่อ ใครรองานคุณจะได้เริ่มงาน ใครรอเงินคุณจะได้รับเงินตรงนี้นะคะ และ มีการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะนะคะ ใครรอผลสอบผลการเรียนการ สิ่งต่างคุณจะประสบความสำเร็จนะภายในเจ็ดวันนี้นะคะเนาะมีการเดินทาง มีการ ได้รับเงิน ได้รับการโอนเงิน ได้รับการเงิน ได้ได้ยินข่าวที่ดีนะคะ การติดต่อ การพูดคุย มันจะประสบความสำเร็จเนาะ ขอวีเช็คกันหน่อย วีเช็คกันหน่อยนะคะว่าสิ่งที่ใกล้คุณนะ ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้นะคะ มีอะไรบ้างเนาะ นะคะ สิ่งที่ใกล้คุณเนาะ ใครที่มาดูคลิปพี่หมอนะนะคะ สิ่งที่ใกล้คุณน่ะ ถ้าถ้าพี่หมอวีเช็คขึ้นมาแล้ว แล้วคุณมีสิ่งนั้นนะคะ แสดงว่าภายในเจ็ดวันนี้คุณได้รับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะพี่หมอบอกเลย อาอาจจะมีแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำในระยะคุณมองเห็นน่ะในระยะที่คุณมองเห็นแก้วน้ำหรือเป็นขวดน้ำนะคะ ที่มีน้ำอยู่หรือเป็นแก้วน้ำนะนะคะอ่าเนาะตรงนี้นะคะ อีกอย่างอาจจะเป็นเหรียญนะเหรียญเหรียญกลมๆเหรียญอะไรก็ได้นะคะ หรือเป็นอะไรที่เป็นสีเหลืองสีแดงนะคะ สีเหลืองสีแดงเนาะตรงนี้นะคะ คุณคุณถ้ามีสิ่งของตรงนี้ที่คุณมองเห็นเนี่ยนะคะ ที่คุณมองเห็นเนี่ยเนาะหรือจะเป็น รูปลักษณ์ของดอกไม้นะที่คุณระยะที่คุณมองเห็นดอกไม้สีแดงสีขาวหรืออะไรที่เป็นรูปแบบในเป็นแบบดอกไม้เนี่ยนะคะที่เป็นรูปแบบดอกไม้เนี่ยนะไม่ว่าจะผ่านทางโทรศัพท์หรือในรูปภาพหรือของจริงก็ได้ที่ระยะที่คุณมองเห็นตอนที่ คุณกำลังดูคลิปของพี่หมออยู่เนี่ยนั่นคุณจะนั่นคือพลังงานของคุณโดยตรงนั่นคือสิ่งที่คุณจะได้รับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเนาะมีแก้วน้ำนะมีแก้วน้ำตอนที่คุณฟังคลิปพี่หมออยู่ดูคลิปพี่หมออยู่แล้วมีสิ่งของที่พี่หมอบอกมานะพี่หมอวีเช็คให้นะคะจะมีแก้วน้ำมีขวดน้ำหรือจะมีเหรียญเนาะเหรียญกลมๆนะคะหรือจะมีสีอะไรที่เป็นสีเหลืองสีแดงสีขาวสีอะไรก็ได้ที่เป็นสีแสดๆนะคะสีแสดสีสดเนาะหรือไม่งั้นก็จะมีพวกดอกไม้จะเป็นรูปภาพเป็นของจริงก็ได้นะคะเนาะตรงนี้คืออ่ามันเป็นเป็นสิ่งที่แบบวีเช็คแล้วมันมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณจริงๆเนี่ยเนี่ยคุณจะได้รับตรงเนี้ยนะคะ นะตรงนี้นะคะอืมยังไงแล้วคลิปนี้เนาะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและสมหวังนะคะในสิ่งที่พี่หมอพูดไปนะคะอ่าขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและสิ่งที่เราคอยนะคะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้พี่หมอด้วยนะคะคลิปนี้พี่หมอต้องขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ